วันนี้อยู่บนรถอะไรทำอะไรไปบ้าง
คันนี้เหรอ คันนี้ก็เป็นรถ Honda Civic
อืม
<coughs> ลูกค้าเนี่ยเข้ามาอยากได้ เสียงดีๆ แล้วก็มีเวทีเสียงที่เรียกสมจริงแล้วกัน
อืม
อ่าพอดีจังหวะทางร้านเนี่ยออกโปรโมชั่นใหม่ แต่จริงๆเรายังไม่ได้โพสต์เลยนะ
อืม
อ่าก็พอเข้ามาคุยกันเนี่ย โปรโมชั่นของทางร้านก็คือเป็นอ่าลำโพงของ Rainbow
อืม
ถ้าคนคนติดตาม คิว ซี มาเนี่ย สมัยก่อนตั้งแต่ป้าทำรถแข่งขันนะ
อืม
ตั้งแต่สนามของ ไอ อาร์ กาหรือ เอมมาเราก็ใช้ลำโพงยี่ห้อ Rainbow นี่แหละ
อืม
ลงทำการแข่งขันจนเราได้รับรางวัลได้แชมป์ประเทศไทยก็จากลำโพงของแบรนด์นี้
อืมก็
เพราะฉะนั้นเราก็เรียกว่า คุ้นเคยกับ Rainbow มาสัก สิบกว่าปีละ
อืม
สิบปีที่สิบปีละ ทีนี้จากลำโพง Rainbow เนี่ยก็มาเข้า ดี เอส พี แอม ของ Arc Audio
อืม
คนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Arc เนี่ยจะรู้เลยว่า ถ้าเกิดคุณต้องการ dynamic กำลังความชัดเจนเนี่ย Arc ให้คุณได้แบบครบถ้วนเลย
อืม
detail รายละเอียดของเสียงนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าได้กำลังอย่างเดียวแล้วก็ไม่มี detail ไม่ใช่อันนี้คือได้ครบถ้วนทุกรายละเอียดเลย
อืม
ก็ก็เป็นอีกอีกแบรนด์นึงที่จับคู่กัน
อ่ะ
แล้วก็ sub เป็นของ Arc Audio เป็นรุ่นใหม่ก็เรียกว่ารุ่น เอ สิบ
อืม
ในชุดโปรโมชั่นเนี่ยจะมีลำโพงสามทางหน้าบวก ดี พี แอม ของ Arc บวกซับเนี่ย
อืม
ปกติชุดอย่างเงี้ยถ้าเราซื้อเนี่ยพร้อมติดตั้งเนี่ยราคาจะอยู่ประมาณแสนต้นๆ ประมาณแสนหนึ่งถึงแสนสอง
อืม
แต่โปรโมชั่นคันนี้ เราจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
อ๋อ ถูกลงไปเยอะเลย
ถูกเยอะเลยครับ แล้วก็มีไม่เยอะนะ ต้องบอกก่อนว่ามีไม่เยอะ
อืม
แต่คันนี้พิเศษกว่าคือลูกค้าเนี่ยอยากได้ซับคู่
อืม
เราก็เพิ่มซับเข้าไปอีกหนึ่งดอก ในรถคันนี้นะ
อืม
ติดตั้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราฟัง
ก็คือใช้ Blackbird ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวเลยครับทั้งระบบหลายๆคนไม่ไม่ไม่คิดว่ามันทำได้
อืม
คือ ดี พี เอ็ม ตัวเดียวนะครับขับลำโพงสามทางด้านหน้า
อืม
บวกซับสิบนิ้วหนึ่งคู่
อืมเอาอยู่เลย
เอาอยู่เลย เอาอยู่เลย ตัวเดียวจบเลย front ติดรถเดินธรรมดาเลย เดี๋ยวเราจะเปิดจาก
อืม
CarPlay ของรถนะ เดี๋ยวลองฟังดู
Hanging round downtown by myself, and I've had so much time to sit and think about myself. And there she was, like double cherry pie. There she was, like disco superfly. I smell sex and candy. Hey, hey. Who's that lounging in my chair? Who's that casting a devious stare in my direction? Mama, surely is a dream, yeah.